อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับเพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแล้วก็หัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายของรถ YAMAHA Spark อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ซึ่งถ้าท่านที่ติดตามรับชมมาก็จะทราบว่าฝั่งนี้เนี่ยนะครับไอตัวสะพานรองโซ่เนี่ยมันแตก แล้วก็ชุด น็อตที่มันยึดระหว่างลูกปืนวันเวเนี่ยนะครับกับตัวล้อแม่เหล็กเนี่ยมันน็อตมันขาดทั้งสามตัวนะครับอ่าเมื่อวานครูกับพี่ปุ้ยเนี่ยก็ไปให้เขาบ่งออกมาเสร็จวันนี้พี่เจ้าของรถเขาก็มานั่งซ่อมเกลียวตาบเกลียวไดเกลียวแล้วก็หาน็อตมาใส่เรียบร้อยแล้ว นั้นเดี๋ยวครูจะทำการประกอบ ซึ่งเดี๋ยวเครื่องยนต์ตัวเนี้ยรถคันเนี้ยหลักๆเลยเดี๋ยวตอนประกอบเนี่ยครูจะประกอบฝั่งจานไฟให้ดูนะครับหนึ่งข้างแล้วก็ฝั่งคลัตช์อีกหนึ่งข้าง นะบ่ายวันนี้พี่ปุ้ยก็วิ่งไปย้ำคลัตช์แล้วก็ซื้ออะไรชุดประเก็นอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าทีนี้เพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะครับเดี๋ยวครูขอเริ่มเลยนะครับ อ่านิดนึงนะเดี๋ยวบางขั้นตอนเนี่ยมือครูเนี่ยอาจจะต้องบังท่านบ้างนะครับอันนี้ให้ให้เข้าใจด้วยนะครับ อ่า โซ่ราวลิ้นนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับนะซึ่งถ้าในกรณีที่ท่านจะเปลี่ยนก็ท่านจะร้อยโซ่ไปจากตรงนี้หรือท่านจะร้อยจากตรงนี้มาก็ได้อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับครูจะใส่กลับหน้าเดิมตำแหน่งเดิมนะครับกำชับพี่ปุ้ยว่าตอนถอดมาอยู่อย่างนี้ให้ไปล้างแล้วมาคืนครูอย่างนี้ ท่านจะเอาไปชุบน้ำมันเครื่องมาก่อนหรือไม่อันนี้แล้วแต่นะครับอ่ะครูขออนุญาตใส่ อ่ะนะครับ ทีนี้พอครูใส่โซ่ราวลิ้นเสร็จนะครับในเครื่องยนต์ตัวเนี้ย เขาจะมีแหวนรองนะครับแหวนรองแหวนกันลุนแล้วแต่เราจะเรียกนะครับใส่รองอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะใส่ อ่าพอใส่ชุดนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูจะใส่กลไกของคลัตช์กลไกของเกียร์ตรงนี้นะครับโดยจะต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ จะเป็นดอกๆเป็นถ้วยอย่างนี้แล้วตรงนี้มันจะมีร่องพี่ปุ้ยดูให้ด้วยนะ ว่าเห็นกึ่งกลางไหมเนี่ยนะครับมีร่องเอาด้านนี้เข้านะครับด้านนี้อยู่ด้านในนะโดยให้ร่องเนี่ยมันเข้ากับลิ่มหรือสลัก ซึ่งไอ้ลิ่มหรือสลักตัวเนี้ยถอดได้ แล้วตรงเนี้ยมันจะมีลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนแล้วก็จะเป็นแผ่นรอง อันนี้ครูไม่ได้ถอดนะครูถอดเอาเฉพาะเท่าที่มันหลุดมาได้ด้วยตัวมันเองนะครับอ่า โอเคนะครูใส่ไปแล้วถ้าเอาแบบถูกต้องเป๊ะๆเลยคือต้องชโลมน้ำมันนะ อันนี้เดี๋ยวมันจะเยิ้มนะครับมันจะหกเลอะเทอะ หลังจากนั้นให้ใส่ลูกปืนสามตานะครับ ลูกปืนสามเม็ดลูกปืนกดแล้วแต่เราจะเรียกอ่า เวลาใส่ไปก็จะต้องให้ร่องลูกปืนเนี่ยนะฮะเลาะเม็ดลูกปืนเนี่ยมันอยู่ตามร่อง อ่าครูก็ใส่เข้าไปนะครับ ถัดจากนั้นนะครับจะใส่ตัว ประกบ นะทีนี้ตัวประกบตัวเนี้ยจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีร่องก็คือมันจะต้องมีสลักเดี๋ยวครูจะใส่กลับเห็นไหมฮะมันจะมีร่องรอยอยู่เนี่ยเวลามันทำงานจะอยู่ตรงตำแหน่งเนี่ยครับเนี่ย เป็นรอยอยู่ อันนี้ถ้าเกิดมันมีน้ำมันเครื่องอยู่เวลาเราใส่ไปเนี่ย มันจะดันออกนะครับก็จะต้องเช็ดทำความสะอาดให้แห้ง จะใส่ตัวเพลานี้ก่อนก็ได้หรือจะใส่ตัวประกบลูกปืนนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่ ทีนี้ในคลิปเนี่ยครูขอใส่สลักตัวนี้เข้าไปก่อนเลย โอเคนะใส่ตัวนี้ เนี่ยเขาจะเข้าไปตามขานี้ครับนี่และจะเข้าไปล็อกลูกปืนตามตำแหน่ง ถัดจากนั้นจะมีสปริง ขาวจั๊วเลยนะเพราะว่ามันอยู่กับน้ำมันเครื่องใส่เข้าไปนะครับในช่องนี้ พอใส่สปริงเสร็จปุ๊บใส่แหวนประกบด้านเนี้ยเป็นรอยนะครับจากขากดตัวเนี้ย ส่วนด้านเนี้ยจะเป็นรอยที่เขาถูอยู่นะฮะช่างที่ดีที่เก่งก็ใส่ตามร่องรอยเดิมไปชัดเจนนะอ่าครูก็ใส่ นะครับแล้วเดี๋ยวตัวเนี้ยค่อยใส่ทีหลังนะครับตัวเนี้ยนะครับเนี่ยเขาจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ นี่ฮะเขาจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ เดี๋ยวครูต้องประกอบส่วนอื่นก่อนนะนะครับอันนี้ขออนุญาตทีหลัง อ่า พอใส่ตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตใส่ ลิ่ม อ๋อยังใส่ไม่ได้โทษทีนะเดี๋ยวครูขอใส่ตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้คือตัวสะพานกดโซ่อันใหม่นะครับพี่เขาบอกว่าเปลี่ยนไปเลยเพื่อความสบายใจ อ่า นะแล้วก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ สองตัวเบอร์เดียวกันสเปคเดียวกันนะครับ อย่างที่ครูแจ้งนะบางช่วงมือครูอาจจะบังเราบ้างนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วย นะครับขออนุญาตใช้ด้ามฟรีหรือกอกแกกขันให้แน่น อันนี้คงไม่ต้องขันปอนนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับนะ ส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราใส่ตัวสะพานรองโซ่ตัวล่างเนี่ยนะครับอ่าเขาจะเข้ามาอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะเขาจะเข้า นะโดยปลายจะเข้าไปอยู่กับแข้งแล้วจะมีไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกไม่ให้มันดิ้นออกนี่นะครับ วิศวกรเขาดีไซน์มาอย่างนี้นะครับอ่าครูน่าจะใส่ผิดด้านนี้นะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะแต่เรายังไม่ใส่อันนี้นะอ่า นั้นสบายใจได้พี่เขาเปลี่ยนทั้งบนและล่างส่วนโซ่พี่เขาไม่ได้เปลี่ยน อ่ะ จากนี้นะครับครูก็จะใส่ตัวเฟืองนะครับตัวเฟือง นะฮะเวลาใส่เฟืองนะครับเอาด้านที่เป็นบ่าตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรับกับลูกปืนวันเวนะครับ อ่ะครูก็ใส่ อย่าลืมนะมีแหวนอยู่ตัวนี้นะ ใส่นะครับ ถ้าเราใส่ลิ่มไปก่อนเราจะใส่ตัวเฟืองตัวนี้ไม่ได้ พอครูใส่เฟืองขับตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บครูก็จะทำการใส่ลิ่ม อันนี้ลิ่มก็มีรอยตอกมายับเยินพอสมควรนะครับ อ่าเคาะ อ่ะโอเคนะครับครูก็ใส่ลิ่มเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยส่วนที่จะใส่ยากก็คือตัวเนี้ยนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะเกินความสามารถของเรานะครับเวลาใส่ก็คือหนึ่งล่องลิ่ม ที่ล้อแม่เหล็ก ต้องตัวต้องตรงกับตัวลิ่ม แล้วก็จะต้องให้ลูกปืนวันเวเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นถ้าเกิดบางท่านใส่เนี่ยลูกปืนวันเวมันค้ำแล้วท่านจะตอกอย่างเดียวมันอาจจะไม่เข้าชำรุดได้นะครับ อ่ะครูก็ขออนุญาต เล็งก่อนนะครับเล็งเล็งปั๊บ อ่ะโอเคนะครับเข้าไปละ ทีนี้พอมันเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะทดสอบเห็นไหมฮะฝั่งนี้หมุนได้เห็นไหมครับอ่า ย้อนฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับหมุนไม่ได้นี่นะนี่หมุนได้เห็นไหมครับนี่ ย้อนไม่ได้เขาก็เลยเรียกว่าลูกปืน one way start คนละ one way กับคลัตช์นะครับแต่ชื่อเรียกเหมือนกันคือ one way นะครับโอเค นะ พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บครูก็จะใส่แหวน ใส่น็อตยึดนะครับไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวครูจะให้พี่เขามาจัดการเองนะครับ ครูขออนุญาตใส่ให้ครบองค์ประกอบไว้เฉยๆก่อนนะครับ อ่าสิบลูกบล็อกสิบเจ็ดให้หน่อย ขันไว้คร่าวๆโอเคครับพี่ อ่ะโอเคนะนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนะเราก็จะใส่ตัวนี้นะครับ อ่าเฟืองสะพานนะครับตัวนี้จะรับกำลังงานต่อมาจากตัวมอเตอร์ เฟืองมอเตอร์จะขับอยู่กับเฟืองฟันละเอียดอันนี้นะ ส่วนเฟืองฟันหยาบๆอันเนี้ย นะครับ เฟืองฟันละเอียดรับกำลังงานมาจากตัวมอเตอร์ ส่วนเฟืองฟันหยาบๆเนี่ยจะขบอยู่กับเฟืองวันเวย์ นะครับอ่าครูขออนุญาตใส่ เวลาใส่นะครับมี mark นะครับนี่อยู่ด้านนอกแต่ถึงเขาจะไม่ทำ mark มาให้แล้วใส่ผิดมันก็ใส่กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่า ใส่เสานะครับเพลาสลักแล้วแต่เราจะเรียกกันละกันนี่นะครับครบองค์ประกอบนะครับ อ่าพอครบองค์ประกอบตามนี้นะครับสมมุตินะครูขันตัวนี้แน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็เราก็จะใส่ตัวกลไกตัวนี้ซึ่งเวลาใส่กลไกตัวเนี้ย เวลาประกอบจริงๆเนี่ยมันจะต้องตะแคงรถไปทางด้านขวาเพื่อให้ประกอบได้ง่ายนะครับทีนี้เดี๋ยวพอเวลาเราตะแคงรถไปทางด้านขวา ไอตัวสากคลัตช์หรือเหล็กส่งอันเนี้ยมันอาจจะหลุดไหลออกไปทางฝั่งขวาของเครื่องยนต์นะครับ เวลาใส่นะครับด้านนี้นะครับจะอยู่ด้านฝั่งกลไกตัวเนี้ยพี่ปุ้ยดูด้วยนะที่ไอ้กลไกตัวเนี้ยเขาจะไป เตะไปทำให้คลัตช์จากเวลาที่เราเท้ากดที่คันเกียร์ ส่วนตรงเนี้ยจะอยู่ฝั่งด้านขวาอยู่ฝั่งคลัตช์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านดูคลิปของครูแล้วเนี่ยในกรณีที่มันไหลหล่นออกมาท่านก็ไม่ต้องตกใจ อันนี้ไม่มีเม็ดลูกปืนแกนกลางนะครับเพราะว่าที่ตัวแผ่นกดคลัตช์เนี่ยแผ่นยกคลัตช์เนี่ยมันจะมีชุดลูกปืนอยู่ ซึ่งครูก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวตอนประกอบฝั่งคลัตช์ครูไปทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าจะได้สบายใจนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะถูกใส่อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะจะอยู่อย่างนี้ นี่ประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้ นะอ่าสมมุตินะน็อตทุกอย่างขันแน่นเรียบร้อยหมดปุ๊บเราก็ตรวจสอบอ่าปอกสลักมีครบสองปอก นะพอปอกสลักมีครบสองปอกปุ๊บ สักครู่นะครับ นะ เราก็เอาประเก็นแผ่นใหม่นะครับมาใส่มาติดตั้งนี่นะประเก็นแผ่นใหม่ นะเขาจะล็อกเข้าไปตามตำแหน่งของปอกสลักพอดีเลยนี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยถูกต้องพี่ขอฝาครอบ ส่งมาทางนี้เลยครับโอเคขอบคุณมากนะครับ อ่าเราก็จะประกอบนะครับฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟ นะครับอันเนี้ยตอนถอดมาพี่เขาก็ให้เปลี่ยนซีลไปเลยนะครับอันนี้ของแท้ตัวละเกือบสองร้อยเลยนะ นะฮะ อันนี้ของเทียมพี่ปุ้ยหาแล้วไม่มีนะสองสามล้านไม่มีก็ต้องเอานะครับอ่ะ ทีนี้เวลาประกอบเนี่ยนะครับท่านดูนะครับ นะก็จะยากนิดนึงโดยนะครับ อ่าตรงรูเนี้ยเนี่ยรูเนี้ย จะต้องเข้ากับแกนเกียร์อันนี้ไม่ยาก นะครับไม่ยากส่วนไอตัวเนี้ย
สลับสลับกัน
อ่าสลักตัวเนี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวตั้งคลัตช์นะของยามาฮ่าตัวตั้งคลัตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยตัวตั้งคลัตช์จะอยู่ฝั่งจานไฟไม่เหมือนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาอยู่ฝั่งฝั่งคลัตช์อันนี้อยู่ฝั่งจานไฟ จะต้องให้ไอเดือยตัวเนี้ยตัวตั้งเนี่ยเนี่ยเข้าไปตรงช่องตรงเนี้ย เห็นไหมพี่ปุ้ย
มัน
ตรงนี้นะ
บังนิดหนึ่ง
อ่านี่นะเข้าตรงช่องนี้นะ
เห็นแล้วจ้า
สองจุดแล้วนะแกนเกียร์เข้าช่องหนึ่ง เดือยตัวนี้เข้าไปกดตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ ที่ฝาตัวเนี้ย มันจะต้องเข้าไปล็อกกับไอตัวเพลาของเฟืองสะพานมอเตอร์สตาร์ท อ่านะพี่ปุ้ยเขาคอยดูให้อยู่นะครับขอบคุณมากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะยากกว่าปกติหน่อยนึงนะครับเพราะว่าต้องดูสามจุดครูทวนนะแกนเกียร์ ขากดแล้วก็เพลาเฟืองสะพาน แต่ถ้าเกิดว่าเราจัดตำแหน่งได้ตรงได้ดีมีคนช่วยประคองช่วยดูให้ก็ไม่น่ายาก ถ้าในกรณีเราประกบได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาน็อต โดยรอบมาใส่นะครับเดี๋ยวพอใส่เสร็จอันนี้ยังตั้งคลัตช์ไม่ได้นะเพราะว่าฝั่งคลัตช์เราก็รื้ออยู่นะครับ นะเพราะฉะนั้นคร่าวๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดเนี่ยนะครับโซ่ราวลิ้นของท่านเนี่ยมันยืดมันหย่อนมันตาย สะพานกดโซ่ตัวบนท่านพังนะยางมันแตกมันหลุด หรือในกรณีของพี่อนันต์ก็เนี่ย น็อตยึดระหว่างวันเวกับล้อแม่เหล็กมันขาด ถ้าท่านชมคลิปของครูแล้วเนี่ยท่านก็ถ้าท่านมีเครื่องมือบ้างนะท่านก็ลองไปทำดูนะครับ นะครูคิดว่าดูแล้วเนี่ยท่านมีศักยภาพพอที่จะทำได้ แต่ถ้าดูแล้วไม่แน่ใจท่านก็ยกไปให้ร้านแถวแถวบ้านเขาทำให้ นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตยังไม่ประกบนะเพราะว่ายังไม่ได้ขันน็อต นะเดี๋ยวเวลาขันน็อตก็จะให้พี่ปุ้ยเขาตัวล็อกก้านสูบมาล็อก นะประมาณนี้นะกับการประกอบเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย YAMAHA Spark RX หนึ่งร้อยสิบ นะครูก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับเดี๋ยวรอติดตามฝั่งขวานะครับฝั่งคลัตช์กันต่อไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ กดปิดเลยครับพี่ปุ้ย